ทำร้ายเขานะ เราไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายเพียงแต่เรามาขอใช้พื้นที่ชั่วครู่ชั่วยามเพื่อที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลได้ฟังพวกเราหน่อยถ้าเรากระจายกันอยู่ทั่วประเทศเขาไม่ฟังเราแต่พอเรามารวมกันอยู่ที่นี่เขาฟังเราเราขอแค่นี้ นะฮะดังนั้นก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายเจ้าของอาคารต่างๆเนี่ยขออภัยไว้ด้วย เราไม่มีทางเลือก เราไม่รู้จะไปชุมนุมที่ไหนที่รัฐบาลฟังเราเท่ากับที่นี่แล้วเชื่อเถอะวันหนึ่งที่เรากลับไปประชาธิปไตยเต็มใบท่านจะรวยกว่านี้หลายร้อยเท่านะคะนี่คือคำพรของคนเสื้อแดง เรากลับไปทำมาหากินภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่มีความเป็นธรรมกำลังใจของเราดีเลิศแล้วเนี่ยเรามั่งคั่งร่ำรวยจะกลับมาช้อปปิ้งเลยค่ะเอาปิกอัพมาบรรทุกเลยนะคะบอกไว้เลยว่าเราไม่ทิ้งท่าน ว่าเราจะมารำลึกความทรงจำกันโดยการมาช้อปปิ้งเนี่ยมาพักมากินที่นี่แหละแมคโดนัลล์นี่โอ้โหรวยมหาศาลเลยมีแดงแม็กแล้วค่ะพี่น้อง แดงแมคโดนัลล์เพราะว่าเขาประชุมกันเจอกันที่นั่นตลอดเลยนะคะ และ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าเขาเห็นว่าเราเนี่ยเหนียวแน่นอยู่อย่างนี้เนี่ย จะต้องทำให้เราเนี่ยหวั่นไหวระส่ำระสาย เพราะว่าที่อื่นๆเนี่ยใช้วิธีอื่นเนี่ยทำมาหลายวิธีละ ก็ยังอยู่ที่เดิม ปักหลักอยู่ไม่ไปและเติมมาเยอะแยะเนี่ยเอาวิธีนี้แล้วกัน ทำลายขวัญ ทำให้เรานั้นเสียขวัญ นั่นก็คือปล่อยข่าวว่ามีการแตกคอกันแตกแยกกันระหว่างแกนนำความคิดไม่ตรงกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาพยายามขยายข่าวไปทางเว็บไซต์ โทรศัพท์แจ้งกันปากต่อปากสารพัดที่เขาจะทำเพื่อให้เรานั้นเสียขวัญกำลังใจ แต่ว่ากำลังใจของเราไม่ได้อยู่ที่แกนนำเท่านั้นใช่ไหมพี่น้องเสื้อแดง ไม่ใช่นะ เป้าหมายของเรามันใหญ่มากเลยนะคะเราไม่ได้มองข้ามแกนนำแต่เรามีเป้าหมายชัดเจนใช่ไหมคะ เราก็เห็นอยู่แล้วว่าทุกคนเนี่ยลั่นสัจจะวาจาแล้วว่าต้องประชาธิปไตยต้องมีความเป็นธรรมต้องไม่มีสองมาตรฐานนี่คือสิ่งที่ตรงกันอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่เขามาใส่ร้ายแกนนำว่าแตกคอแตกแยกเพื่อให้เราระส่ำระสายนั้นมันก็เลยเป็นหมันค่ะพี่น้อง เป็นหมันไปแล้ว คนเสื้อแดงในวันนี้เนี่ยเหมือนกับเชื้อที่ดื้อยานะเชื้อโรคที่ดื้อยาเนี่ยสารพัดยานะคะไก่อูฉีดมันก็ยังนิ่งอภิสิทธิ์ฉีดสุเทพฉีดก็ยังนิ่งนะฮะขนาดเอา อาวุธร้ายแรงมาวันที่สิบเมษายนยังไม่กระเจิงเลยใช่ไหมกลับมารวมกันนี่อย่างแน่นแฟ้นเนี่ยนี่คือคนเสื้อแดง อย่างไรก็ตาม เราก็ยัง มีสัจจะว่าเพื่อนของเรา วีรชนของเราที่สูญเสียชีวิต ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเรา พวกเขาจะไม่ถูกทอดทิ้งจากพวกเราแน่นอนใช่ไหมคะพี่น้องวีรชนเหล่านั้นเราจะไม่ทิ้ง เขาคือครอบครัวของเรา เขาจะไม่ตายเปล่า เขาจะได้สิ่งที่เราได้รับเหมือนกันแม้ว่าเขาจะไม่มีชีวิตเหมือนพวกเราแต่จิตสำนึกของเขาสูงส่ง ดิฉันคิดว่าวิญญาณของเขาจะต้องรับรู้เมื่อเราได้รับชัยชนะเขาจะมีความสุขมากๆและเราจะมีความสุขร่วมกัน ดังนั้นเราต่อสู้วันนี้เพื่อวีรชนของเราด้วยค่ะไม่ใช่เพื่อตัวเราเท่านั้น เราอยู่ท่ามกลางการขู่เอาชีวิต ในวันนี้หลายคนบอกว่าอย่าไปนะคุณลัดดาวัณย์อย่าไปนะอันตราย เนี่ยเขาจะสลายแน่นอนเลยทุ่มหนึ่งอ้าวทุ่มหนึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วเที่ยงคืนเที่ยงคืนบอกไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคุณ ณัฐวุฒิก็ดีคุณจตุพรก็ดีขึ้นมาถามพี่น้องหลายคนถามเมื่อวานดิฉันก็ถามว่าพี่น้องกลัวไหมก็บอกว่าไม่กลัวจะถอยไหมก็บอกไม่ถอยแล้วอย่างนี้เนี่ย จะทำให้คนเสื้อแดงที่รอรีรีรออยู่ข้างนอกเนี่ย ต้องตัดสินใจมาเพราะพวกเราเป็นคนกล้าไม่กลัวความตายไปเสียแล้ว เรียกว่าคนเสื้อแดง เป็นคนที่กล้าเป็นคนที่ไม่กลัว เกินกลัว และเกินตายแล้วนี่คือคนเสื้อแดงค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลชุดนี้เนี่ย หมดความชอบธรรม ผู้นำรัฐบาลนายอภิสิทธิ์หมดความชอบธรรมไปตั้งแต่วันที่สิบเมษายนห้าสามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เขายังตะแบงอยู่ อย่างไร้ ความอับอาย เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอค่ะพี่น้องว่าผู้นำประเทศเนี่ยโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างนี้ฆ่าคนตายยี่สิบกว่าศพแล้วยังลอยหน้าลอยตาโยนความผิดให้พวกเราอีก ดังนั้นเราจะรอ ในเมื่อรัฐบาล และพรรคร่วมรัฐบาล ร่วมกันสั่งการให้ทหาร ใช้อาวุธสงครามมาฆ่าประชาชนมือเปล่าๆเราจะพิพากษาวันเลือกตั้งรอวันนั้นให้วันนั้นมาแล้วเราจะทำให้รัฐบาลได้รู้ ว่าเรา จะให้พวกเขาสูญพันธุ์ เราจะใช้ครรลองประชาธิปไตยที่ดีงามนี่แหละมาแก้ไขปัญหา เพราะมันไม่มีทางอื่นใดเลยที่เราจะทำให้เขาพ่ายแพ้ได้นอกจากการเลือกตั้ง พี่น้องอย่าหวั่นไหว ว่าเราเนี่ยถูกใส่ร้ายมาโดยตลอด ถูกใส่ร้ายว่าเราเป็นผู้ก่อการร้าย ถูกใส่ร้ายว่าเราล้มสถาบัน และตอนนี้ ก็มาใส่ร้ายพวกเรา ว่าพวกเราเนี่ย โหดอำมหิตป่าเถื่อนไปบุกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ จะข่มขืนพยาบาล ทำร้ายผู้ป่วย นี่คือภาพที่เขาใส่ให้เรา แล้วหลายคนก็กลัวว่าโอ้โหนี่เขาประโคมข่าวทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน ทุกสื่อของรัฐเนี่ยเขาเอามาใช้ใส่ร้ายคนเสื้อแดงตลอดเวลาเนี่ยกลัวเหลือเกินว่าถ้าเกิดมีการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยเสื้อแดงอาจจะพ่ายแพ้ ดิฉันก็บอกว่าไม่แพ้ค่ะยังไงก็ไม่แพ้เพราะมีสิบเก้าล้านคนสิบเก้าล้านเสียงยังมั่นคงอยู่กับเสื้อแดงทั่วประเทศ เพราะสิบเก้าล้านเสียงเนี่ย เขายังมั่นคงกับการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เขามั่นคงอยู่กับการเมืองเชิงนโยบายที่ทำเพื่อประชาชนจับต้องได้ ทำให้ประชาชนมีความเท่าเทียม ทำให้ประชาชนนั้นได้รับความเป็นธรรมและที่สำคัญคือให้ประชาชนหายจนสิบเก้าล้านเสียงสำนึกอยู่ตลอดเวลาไม่ไปไหนยังอยู่ค่ะ และที่สำคัญก็คือว่าสิบเก้าล้านเสียงนั้นไม่ใช่ใครอื่นก็คือคนเสื้อแดงคือพวกเรา ก็เลยต้องบอกว่าสิบเก้าล้านแดง สิบเก้าล้านแดงเนี่ย เขาอยากจะให้องค์กรอิสระต่างๆนั้นอิสระจริงๆไม่มีการแทรกแซงไม่มีใครสั่งแอบสั่งอยู่เบื้องหลังเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ และที่สำคัญก็คือว่า สิบเก้าล้านแดงนั้นปรารถนาอยากจะให้กระบวนการยุติธรรมเที่ยงธรรม ตาชั่งไม่ลำเอียงไม่มีสองมาตรฐานเหมือนกับพวกเราค่ะที่เราปรารถนาในทุกวันนี้ นี่คือสิบเก้าล้านเสียง ที่ยังคงมั่นอยู่กับอุดมการณ์ที่งดงาม เพราะนั้นเราต้องขอบคุณสิบเก้าล้านเสียงสิบเก้าล้านแดงทั่วประเทศ เพราะไม่เช่นนั้นเราก็หวั่นไหวใช่ไหมมาอยู่ที่นี่เนี่ยจำนวนไม่ถึงล้านเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเราหลับตานึกบอกไม่เป็นไรนี่คือตัวแทนของคนสิบเก้าล้านเราจะมีความกล้าหาญค่ะพี่น้องเราจะไม่หวั่นไหวเพราะเรามีทัพหลัง ทัพหลังสิบเก้าล้านเสียงหนุนเราอยู่ไง เพราะนั้นวันนี้สิบเก้าล้านเสียงเนี่ยเขาก็โห่ร้อง เขาก็ประโคมเสียงดังลั่นมาฝ่าลมฝ่าภูเขาเหล่ากามาถึงราชประสงค์บอกว่าจงเดินหน้าเถิดพี่น้องแดงที่ราชประสงค์เดินหน้าตายเป็นตาย แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเขาบอกว่าถ้ามีการสลายที่นี่ตูมแม้แต่เลือดหยดหนึ่งหยดเท่านั้นแหละ วอดวายทั้งประ